เลยไม่เอาถึงเป็นข่าว
รถสวยอ่ะ
ถ้าลูกนี้นี่ขูดเล่นไปแล้วเนี่ย
แรงมาก
ไอ้อะเทเวอร์
ไอ้ยะ
แลกกันแลกกัน ซีวิกไม่ใช่หรอ
แข่งกันใครได้ป้ายขาวก่อนกัน
ถ้าทางจะเป็นเค
จะสวยสวยนะชีวิตสวย
ขอครับ
เคออกมาวันไหนจะได้เอาไปแทงหวย
เออเออเออจดไว้ก่อน
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สี่เมื่อวานน่ะเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยพอดีเลย
รหัสรหัสรหัสไปรษณีย์
หวยออกแปดศูนย์
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
แหละรหัสไปรษณีย์เลยอ่ะแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ไง
ทุ่งสงด้วยเนี่ยสองทหารด้วย
นครแปดหมื่นเหอะ
อำเภอเมือง
ทุ่งสงไงทุ่งสง
ปล่อยโป๊ะอีกแล้ว
ตอนนี้ของดองมาแล้ว
ไปแล้วนะครับ
แปดสองหนึ่งศูนย์
อ่ะลบลบลบ
บ๊ายบาย
แปดสองหนึ่ง
ถ้าคนรู้เป็นรถพี่เค
แปดศูนย์หนึ่งไม่ใช่ พูดถึงรหัสไปรษณีย์
ถ้ารู้เป็นรถพี่เคอันนี้ถ่ายรูปคู่รถพี่เค
เขามาส่งแล้วงงอยู่ตอนนี้
งงอะไรอีกอะ
มึนหมดแล้ว
งงอะไรอะ
อยู่ดีก็พี่ก็ส่งมาบอกว่าไปรับแล้วรับอะไรลายมือไม่ใช่ไปไม่ไปรับ
อ๋อแต่ยังไม่ได้ป้ายเหรอแต่เขาบอกว่าเขาส่งมาแล้ว
เขียนวิชเวทแต่ไม่ใช่ลายมือไว้
เขาอาจจะไปจองให้มั้ง
ใช่ครับ
ไปมอง
ใบไอ้ครูใบสีให้หน่อย จะสีปะ
กลัวกลัวพี่เคใส่ก้นต้องหลบกันเป็นแถวเลย
ทำไมข้างหลังเป็นมือ
เขาแคสอะไรอ่ะวันนี้
วันนั้นถามอยู่ว่าทำไมนั่งแท็กซี่มาแล้วนั่งได้
เอ้า
แล้วมาอยู่ๆหนึ่งมุมมุมคือ
คือไม่ไม่ไม่เล่นละครแล้วใช่ไหม
ไป
ให้น้องไปพัก
ไหนแล้วโอ้
ดูดิ
ปาก
อนุญาตนอนในรถได้
อันนี้คือวางไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ขับกลับบ้านอย่างนี้นะ เปิดมาทุเรียนกลิ่นหึง
ใช่ต้องเจอแล้วอ่ะเบื่อมาก
เหมือนไบกินเหล้าเลยเนาะไบอย่าลืมของหลังรถนะ
เจอไบอันแล้ว
เดี๋ยวใบเดี๋ยวใบจะเมาทุเรียนในรถ
ไปที่บิ๊กมาแล้วใช่ไหมยัง
ทำไมใบไม่ขยับไป
เอ้ยพล็อปนั้นให้กลับบ้านเหรอ
ไม่กลับบ้าน
นึกว่าเก็บไว้ให้คนหลังเล่นต่อ
ไม่คนหลังไม่อยู่ดี
เปลี่ยนตุ๊กตาหน้ารถ
ป่องโค้งจริงๆเลย ในรถไงทุเรียนอยู่ในรถไบทุเรียนอยู่ในรถไบ
ไว้ทุเรียนในรถเหรอ
ไบทุเรียนกินหมดเปล่า
ไม่กินว่าไม่กินอะไรกินทุเรียนอะ
ทุเรียนกินหมดเปล่า
กินหมดป่ะไม่หมดเอามา
กินหมดไหม
โอ้โหไม่เหลือ
ถ้าไม่จะไปหมดถ้าไม่หมดเอามาทางนี้
ทางนี้เรากินอยู่ไบไม่เป็นไร
ไปร้านแม่
กูไปรอ ไปรอไปพี่ไปรอไปจัดมุม ตามไป
ไปไหนกันอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วมันเอาของเก็บไปหมดแล้ว
ขับรถไปลาได้ไหมอ่ะ
ไม่ดี
เดิน
น่าเกลียดว่ะ
เด็ก โต๊ะนั่งอยู่ปกติ
มันไม่มันก็เหมือนไม่ใช่ลาดิผู้ใหญ่เนาะ
ล็อกล็อกรถก่อนเลย
โอ้ไม่มีใครรักหรอก